กาสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผมและก็ทางแฟนเพจครับร้านศิริพงษ์เสาปูนครับมื้อนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาทำการหล่อเสารั้วครับผมก็เป็นเสารั้วนะฮะครับผมลูกค้าใส่เหล็กตัวสองหุ่นครับผมเหล็กหกมิลนะครับผมกาสั่งพิเศษครับผมทำการบากนะครับบากบาไว้ให้เพื่อที่จะใส่เหล็กครับผมทำเป็นคล้ายๆกับเสารั้วคาวบอยนะครับผมบากขนาดสี่นิ้วครับผมเพราะว่าลูกค้าจะใส่เหล็กกอง สี่ ครับสี่คูณสองครับผมใช้เป็นคานนะครับผมภาษาอีสานก็เอิ้นว่าห้าวหัวนะครับผม ก็เข้าสู่สเต็ปเก่าครับผมก่อนอื่นก็ต้องทาน้ำมันครับผมทาน้ำมันในแม่แบบของเรานะครับที่จะใส่รอนะครับผมน้ำมันที่ใช้ทาครับผมก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าครับผมทาได้น้ำมันเครื่องเก่ามอเตอร์ไซค์จะดีมากครับผมเสาจะบ่ดำครับผม หลังจากที่ทำการทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปจะทำการเอาเหล็กนะครับผมเหล็กโค้งเฮานะครับมาใส่ในแบบครับผมซึ่งลูกค้าสั่งเป็นเหล็กสองหุ่นนะครับผมตอนนี้ก็สนิมกินนิดนึงครับผมเลียครับสนิมเลียเพราะว่าเมื่อคืนฝนรินครับฝนตกใส่นะฮะถ้าสนิมกินแล้วต้องเฝ้ารอเลยนะครับผมจากนั้นทำการวัดระยะครับผมเพื่อที่จะทำการบากคานนะครับผมคานที่ลูกค้าสั่งครับผมหรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งคือห้าวหัวครับผมซึ่งลูกค้าสั่งให้บากทั้งเบิดสามช่องครับผมสามช่องที่มีขนาดอยู่ที่สิบเซนหรือสี่นิ้วนะครับผมเพื่อที่จะใส่เหล็กกองซีนะจากนั้นทำการดัดโค้งครับผมเพื่อที่จะเว้นระยะบากครับผมเพื่อเฮาที่ใส่โฟมเข้าไปครับผม หลังจากที่ดัดเหล็กออกให้มันได้สวดได้ทรงได้ตามแบบที่เราต้องการนะครับต่อไปก็ทำการตัดโฟมใส่ครับผมโฟมที่ใส่ก็เป็นโฟมขนาดสี่นิ้วเนาะเพราะว่าเราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้นที่ผมกำลังเฮ็ดนะครับจะเป็นต้นมุมนะครับผมซึ่งต้นมุมนะครับจะมีสี่มุมครับลูกค้าจะเอาไปอ้อมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะต้องทำการบากทั้งเบิดอยู่สองด้านนะครับผมบ่ได้บากด้านเดียวคือทางหลังผมเด้อต้นหลังจะเป็นการบากด้านเดียวครับเพราะว่าเหล็กจะผ่านแค่ด้านเดียวครับวิ่งผ่านจากหน้าไปหลังเลยนะครับผม ก็หลังจากที่ใส่โฟมตามระยะแล้วครับผมก็เอาเหล็กมาใส่ครับผมล็อกเรียบร้อยครับผมต่อไปก็เป็นการใส่คานะครับผมใส่คาเป็นหูน็อตครับผมใส่เข้าไปเฉพาะด้านข้างครับผมส่วนด้านบนครับจะใช้เหล็กในการเสียบก็หลังจากที่ประกอบแบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วผมต้องทำการเช็คนะครับผมเช็คทุกสิ่งทุกอย่างว่าเข้าแบบตรงตามที่กำหนดไว้ไหมโฟมเคลื่อนบ่คาหลุดบ่ก่อนที่จะทำการเทนะครับ หลังจากเช็คเรียบร้อยครับผมก็ให้บ่าวแม็กครับตักปูนมาเทใส่ครับผมเทลงในแบบของเรานะครับค่อยๆเทนะครับผมเพราะว่าถ้าเทแห้งนะคาจะหลุดนะครับผม จากนั้นให้บ่าวแม็กทำการเทปูนให้มันเต็มแบบนะครับผมต่อไปผมจะทำการจี้ปูนนะครับผมด้วย vibrator คุณได้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือเครื่องจี้ปูนเครื่องเขย่าคอนกรีตก็แล้วแต่สิเอิ้นนะครับผมถนัดไผถนัดมันเนาะก็บ่ต้องจี้โดนครับผมค่อยๆจี้ลงไปนะครับผมเพื่อที่ให้น้ำปูนมันไหลเข้านะครับผมก็จี้แค่พอประมาณครับผมบ่ต้องจี้โดนครับผมเดี๋ยวคานมันหลุดครับเดี๋ยวโฟมมันเคลื่อนนะครับผมมันจะแก้ไขยากนะครับ หลังจากที่จี้เสร็จครับผมต่อไปก็ทำการปาดแต่งหน้าครับผมรอบแรกครับผมต้องปาดเพื่อที่จะปรับให้หน้ามันเรียบนะครับผมก็บ่ให้หินมันฟูขึ้นมานะครับผมเพราะว่าถ้าหินฟูขึ้นมาแล้วเวลามาปาดรอบสองรอบสามมันจะปาดบ่ลงครับผมมันจะกดบ่ลงนะเทคนิคของผมมันปาดหลายรอบนะครับผมเดี๋ยวติดตามเบิ่งนะครับผมว่ามันจะปาดจักรอบเนาะเดี๋ยวมันจะเรียบประมาณใดเนาะครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งเด้อแล้วก็ถ่าอีกประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีครับผมเพื่อที่จะทำการปาดแต่งรอบต่อไปนะครับทั้งนี้ครับระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับผมปัจจัยหลายๆอย่างครับเช่นแดดหรือฝนหรืออากาศครึ้มนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนเวลาไปตามสภาพอากาศนะครับ หลังจากที่ปาดแต่งรอบแรกไปแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นรอบที่สองครับผมซึ่งรอบที่สองนี่จะเก็บรายละเอียดลงไปแต่เก่าๆครับผมหินที่ฟูขึ้นมาครับพยายามเก็บลงไปครับกดลงไปให้มันถึงขอบแบบนะครับผมเพื่อที่เสาจะได้เรียบเนียนหลายกว่าเก่านะครับผมเสาจะงามบ่งามจะอยู่ที่ขั้นตอนรอบที่สองนี่ครับผมในการปาดแต่งนะครับผมหลังจากปาดแต่งรอบนี้แล้วนะครับผมก็ถิ่มระยะเวลาไปครับประมาณสักสิบนาทีครับผมเที่ยวมาเบิ่งดูๆครับผมเดี๋ยวมันแห้งก่อนนะครับถ้ามันแห้งขึ้นมานะครับงานเข้าครับผมปาดบ่ได้ครับผมกดหินบ่ลงครับผมเป็นกระกึกกระวากบ่งามเด้ครับถ้าขั้นตอนนี้บ่ได้คือบ่งามเลยนะครับ จากนั้นผมก็เป็นการปาดแต่งรอบที่สามครับผมรอบที่สามจะเป็นการปาดแต่งเอาจริงครับผมโดยการเปิดนะครับเปิดตีนเสานะครับผมเพื่อที่จะทำการปาดแต่งส่วนที่มันบ่เรียบเนียนนะครับผม จากนั้นก็ทำการ ไล่รีดครับผมรีดให้มันถึงขอบแบบครับผมรีดหน้าเสาลงนะครับผมให้มันจำขอบแบบมากที่สุดครับผมเพื่อเสาจะได้มีความเหลี่ยมความคมที่สวยงามนะครับผม หลังจากที่ทำการปาดแต่งแล้วนะครับผมต่อไปก็ทำการถอดนะครับถอดเหล็กอยู่ข้างแบบออกให้หมดนะครับผมต้องเช็คดูตลอดครับผมห้ามให้เหลือแม้แต่เส้นเดียวนะครับผมถ้าเหลือนะครับผมแกะแบบบ่ออกนะครับ หลังจากที่ถอดเหล็กทุกอย่างนะครับปล่อยให้มันแห้งนะครับสักพักนะครับจะเป็นการปาดแต่งรอบสุดท้ายครับผมรอบที่สี่ของเรานะครับผม ทำการปาดเอาเพื่อความเรียบเนียนต้องให้ปูนมันหมังนะครับหมังคือลักษณะของปูนก็คือหน้าปูนต้องบ่เปียกครับต้องบ่มีน้ำคล้ายๆกับการขัดมันครับรอบนี้จะเป็นคล้ายๆกับการขัดมันเลยนะครับผมที่ที่เราบ่ได้โรยปูนผงครับปูนผงใส่หน้านะจะบ่ได้โรยครับผมจะเป็นการขัดเพื่อรีดเอาเนื้อปูนครับขึ้นมาความมันของปูนขึ้นมาให้มันมากที่สุดนะครับผม จากนั้นก็ปาดแต่งให้มันเรียบร้อยครับผมเป็นการเซตพิธีครับผมถอดเหล็กเช็คทุกอย่างครับผมบ่ให้มันหลงเหลือแม้แต่เหล็กอันเดียวนะครับผมที่สอดอยู่นะครับมีแต่บ่าวแม็กแหละครับมักหลงลืมไว้นะครับผมมันขี้ปูนโอบนะครับมันบ่เห็นครับมาเห็นอีกเทื่อตอนแกะแบบครับผมถอดก็บ่ได้บาดนี้ต้องได้ใช้หินเจียในการตัดนะครับแต่มื้อนี้คือสิแกะช่วงบ่ายบ่ได้นะครับผมบรรยากาศแบบนี้ก็คือยังบ่แห้งครับถ้ามันแดดๆฟ้าโปร่งๆมันแกะได้ครับสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแกะได้ครับผมแต่อย่าสู่ขยับอย่าซูนมันเด็ดขาดผมห้ามเคลื่อนออกจากตัวแม่แบบข้างล่างนะครับผมแกะได้ซื่อๆแกะได้แต่เปลือกนะครับผมถ้าซูนก็ได้รอไม้ทันทีเลยล่ะครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม